คือเราต้องถามตัวเองทุกวันว่าฉันมาที่นี่ทำไม ฉันเป็นใคร ฉันมีอะไรดีบ้าง ฉันสามารถทำอะไรเพื่อคนอื่นได้บ้าง
ได้มายืนอยู่1ใน5บนเวทีอันทรงเกียรติที่แบบเราไม่คิดว่าครั้งหนึ่ง
จะมา
เราจะได้มายืนแม้กระทั่งแค่เราจับมือเป็น moment ที่สุดแล้ว
ต่อไปทุกคนมีความสุขกับตัวเองอะค่ะ
มันคือการลองอะไรใหม่
ๆเราภูมิใจที่เราเป็นแบบนี้
ให้อภัยตัวเอง
ควรจะรักตัวเองมากกว่านี้
พยายามทำตัวเองให้ดี
คุณยังต้องทำคุณยังต้องสู้
คุณสู้หรือเปล่า
กลับบ้านไปส่องกระจกดูตัวเองอะ Miracle ที่เราตามหามันอยู่ในกระจกนั่นแหละ คุณคือ Miracle MOU เซ็นสัญญากับตัวเองซะ
MOU Miracle of You ในสัปดาห์นี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์หนึ่งนะคะที่แหมใครเห็นแล้วก็ต้องอยากจะลงเพราะมงลงในสัปดาห์นี้จริงๆค่ะไม่เพียงแค่สวยแต่ว่าสวยสง่าแล้วก็ทรงคุณค่าด้วยนะคะเรามีน้องเมย์กับน้องนิต้านางสาวไทยแล้วก็รองนางสาวไทยอันดับหนึ่งมาอยู่ที่เราค่ะเย้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับทั้งสองคนเลยนะคะสู่รายการ MOU แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ เมย์ค่ะณัฐพัฒน์ พงษ์ประพันธ์ นางสาวไทยประจำปี 2563 ค่ะ
นิต้าค่ะ
สวัสดีค่ะ นิต้าค่ะ นิธการอักษรวัน รองอันดับหนึ่งนางสาวไทยประจำปี 2563 ค่ะ
ไปไงมาไงคะถึงมาอยู่บนเวทีนี้ได้
คือต้องบอกว่าตัวเราอ่ะเป็นคนชอบประกวดนางงามอยู่แล้วแล้วตลอดเวลาค่ะพี่เมย์ก็จะมีการประกวดมาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ปีนี้เป็นปีสุดท้ายด้วยที่ว่าเราอายุ 27 ปีแล้วแล้วก็เห็นเวทีนางสาวไทยเปิดโอกาสให้กับผู้หญิงทุกคนได้แสดงศักยภาพของตัวเองเมย์ก็ไม่รอช้าเลยค่ะรีบสมัครแล้วก็ทำให้เราได้มายืนอยู่บนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ค่ะ
เมย์ประกวดมากี่เวทีแล้ว
4 เวทีได้
4 เวที
ใช่
4 เวทีแล้วก็เป็นนางสาวไทยเลย
ใช่ค่ะเวทีนางสาวไทยเป็นเวทีที่ 5 คือเรามาประกวดมา4 เวที
ถามนิต้าบ้างยังไงคะถึงได้มาประกวด
ก็เอาจริงๆนิต้าเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ได้อยู่ในวงการนางงามเลย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็หลังจากกลับมาจากที่อเมริกาที่เรียนจบแล้วเราทำงานมาแล้วเรารู้สึกว่าเราพอเรากลับมาไทยเรารู้สึกว่าเราอยากทำอะไรเพื่อจังหวัดของเราเพื่อประเทศของเราก็เลยแบบความที่เราพูดภาษาอังกฤษได้เราก็จัดค่ายอะค่ะให้เด็กในจังหวัดนครศรีธรรมราชรู้จักจังหวัดตัวเองแนะนำ
เป็นคนนครศรีธรรมราช
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นก็ไปพูดกับที่บ้านตลกตลกว่าจะไปเป็นนางสาวนครแล้วนะเพราะว่ารู้จักจังหวัดนครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สุดท้ายคุณพ่อคุณแม่เอาจริงค่ะ
เอาจริง
ก็พาไปสมัครแล้วหลังจากที่เราไปแล้วเรารู้สึกว่าการเก็บตัวการที่เราได้รู้เกี่ยวกับจังหวัดได้รู้เกี่ยวกับประเทศเราเนี่ยมันสนุกเพราะมันเป็นอะไรที่เราห่างหายไปนานด้วยอะค่ะ เราก็เลย แบบสนุกกับการประกวดมาเรื่อยๆก็ได้ไปประกวดนางสาวนครก็ได้เป็นรองอันดับ3มาตอนแรกแล้วก็หลังจากนั้นก็ประกวดมาเรื่อยๆประมาณ4เวทีค่ะ
อ๋อ พอๆกัน
พอแล้วก็เวทีที่ 5มาเป็นเนี่ย
พอกัน
อ๋อเหรอคือแสดงว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่5ของทั้งคู่เลย
รองอันดับหนึ่งนางสาวไทย ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่บ้านปลูกฝังยังไงคะทำไมถึงมาสายนี้เลย
ต้องบอกว่าที่บ้านให้กำลังใจแล้วก็ support อะไรที่เราชอบหรือว่าอะไรที่เป็นความฝันของเราที่บ้านคือคุณพ่อคุณแม่จะไม่เคยห้ามเลยตั้งแต่เด็กๆคือต้องเท้าความก่อนว่าหนูอะชอบแล้วก็รักความสวยความงามมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่พอโตมาเรียนที่มหาวิทยาลัยอะค่ะก็เลยไปสายลุยๆนิดนึงคือชอบอะไรที่มันค่อนข้างที่จะ
เหรอ อืม อืม
challenge นะคะหนูก็เลยไปเรียนธรณีวิทยาเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย challenge จังเลยเพราะว่าเราได้ไปดูปีนภูเขาได้ไปเก็บหินบนยอดภูเขาแล้วก็เก็บมาเพื่อดูว่าหินเนี้ยคือหินอะไร
อืม คือชอบเหรอ
คือตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกจังเลยเพราะทุกปิดเทอมเราจะได้ไปดูหินทั่วประเทศไทยเลยทำให้หนูรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกอะเราจะไปถึงยอดตอนไหนเราจะเจอหินเป็นหินอะไร
เออเอออ่ะ
มันเลย challenge มาตลอดเวลาพอเวลาเราได้ challenge ตัวเองมาในด้านนี้แล้วเลยทำให้พอเราเรียนจบอย่างเงี้ยค่ะอยากทำตามความฝันตัวเอง
เออ
ความฝันการรักสวยรักงามของเราตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยลงประกวดพอเรียนจบปุ๊บก็เลยเริ่มประกวดมาเรื่อยๆใช่ค่ะอยากจะประกวดแล้วคือหนูก็ไม่ได้คุยอะไรมากบอกว่าหนูอยากจะประกวดนะลงประกวดเลย
คือคุยกับที่บ้านว่าอยากจะประกวด แล้ว
ค่ะ
แล้วนิต้าล่ะเป็นยังไงมายังไงนะคือมีความฝันหรือว่าคิดยังไงหรือที่บ้านสนับสนุน
ที่บ้านสนับสนุนกับทุกอย่างที่เราอยากทำรู้สึกว่าโชคดีด้วยที่แบบทุกคนคือเราอยากทำอะไรคือเขาจะให้ทำตลอดแต่ว่าเรื่องนางงามก็คือทุกคนไม่มีใครคิดค่ะเพราะหนูก็จะไม่ค่อยแต่งตัวแล้วก็ไม่แต่งหน้าเพิ่งมาเริ่มแต่ง
อืม อ๋อ
อืม
หน้าตอนที่เนี่ยค่ะเข้าวงการนางงามใช่ก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยแต่งหน้าแต่งตัวก็คือไม่แต่ง
ตอนประกวดอ๋อ เวลาที่เราประกวดเนี่ยแต่ละเวทีมันแตกต่างกันยังไงอ่ะ
อืมสำหรับหนูหนูว่าแตกต่างกันมากนะคะแต่ละเวทีคือบริบทก็ไม่เหมือนกันแล้วอย่างแรกเลยบริบทไม่เหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างก็คือตัวเราเราจะเห็นการพัฒนาของตัวเอง
อืม
ใช่ค่ะ
ในแต่ละ
ทุกเวที
อ๋อ
เวทีมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยคือความแตกต่างคือจากที่เราตอนแรกเราไม่มั่นใจด้วยการที่เราจะต้องดูว่าโอ๊ยคนนี้เป็นตัวเต็งนี่นาเป็นตัวเกรงอ่ะเฮ้ยเราทำตามเขายังไงดีนะ
เลย
เขาเป็นแบบไหนเขาลุกยังไงเขาเดินยังไงเขานั่งยังไงกลายเป็นว่าเรา
อืม
lost focus ของความตั้งใจเราไปเลยค่ะเราไปโฟกัสคนเต็งแล้วเราไปโฟกัสที่
ที่เขา
อืมอืม
เขาพอเราไปโฟกัสที่คนอื่นกลายเป็นว่าเราไม่ได้โฟกัสตัวเองเลยแน่นอนอยู่แล้วการที่เราไม่ได้โฟกัสตัวเองหรือว่าไม่ได้โฟกัสในสิ่งที่เราจะทำอ่ะมันก็ยากที่เราจะไปถึงตรงนั้นเนาะมันรู้จัก
แบบเป็นถึง หรือว่ารู้จักตัวเองมากขึ้น
สูญ
ตัวเองมาก
ด้วยเนาะใช่
เสียเนาะ
ขึ้น
ค่ะ
เวลาที่เราไม่ได้โฟกัสเราก็สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปเรื่อยๆอืม
มัน ใช่มันสูญเสียความเป็นตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็ในแต่ละเวทีหรือว่าในแต่ละครั้งมันทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น
อ
จริงค่ะ
รู้ว่าสิ่งที่เราต้องทำอ่ะคือ
ืม
คืออะไร
อะไร รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังมาเนี่ยเรามาทำเพื่ออะไร
อืม
อืม
สิ่งที่ทำให้เห็นได้ชัดเจนแล้วก็แตกต่างอย่างชัดเจนเลยก็คือตัวเราเอง
ถามนิต้าบ้างว่าผ่านมาหลายๆเวทีเนี่ยนิต้าเห็นการพัฒนาของตัวเองยังไงบ้าง
เยอะ
เออเวทีแรกคือนิต้าแบบเดินบนส้นสูงไม่ได้เลย
อืม
ยังมีคลิปวิดีโออยู่เลยนะคะที่แบบว่าลองเดินส้นสูงครั้งแรกค่ะก็เดินแบบอย่างเงี้ย
อืม เหรอ เออ
แล้วเวทีแรกก็คือเดินเดินไม่ได้เลยแต่คือเราก็รู้สึกว่าในเมื่อเรามาตรงนี้แล้วอะเราก็ต้องลองทำในสิ่งที่เราแบบไม่เคยทำบ้าง
เออ อืมอืม
ก็เลยสนุกแล้วก็เราก็พัฒนาเรื่อยๆเราเริ่มมาสนใจแบบว่าเออมันต้องแต่งหน้าโทนนี้มันต้องอย่างนี้
อือหือ
ใช
นะแล้วที่สำคัญที่สุดเลยอะค่ะพี่เอกคือเราต้องถามตัวเองทุกวันว่าฉันมาที่นี่ทำไม
่
อืม
ฉันเป็นใครฉันมีอะไรดีบ้าง ฉันสามารถทำอะไรเพื่อคนอื่นได้บ้างลิต้ารู้สึกว่าเวทีนางงามมันเป็นอะไรที่แบบทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น
เออ อ
แล้วถ้าไม่มีเวทีนางงามก็คือเราอาจจะเคว้งอยู่ก็ได้
ื ม ก่อนที่เราจะประกวดเราต้องฝึกอะไรมาก่อนไหม
มีบ้างต้องมี
เออเออ
<laughs> มีบ้างมีออกกำลังกายบ้างเพราะว่าการที่จะมาประกวดนางงามเราต้องมีการประกวดในรอบชุดว่ายน้ำ
อือหือ อ๋
ใช่ค่ะ
เราก็จะต้องมีความ
อ
confidence ในเรื่องรูปร่างใช่ค่ะก็จะมีรูปร่างก็จะมีการออกกำลังกายบ้างแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ตอนที่เมย์ออกกำลังกายตอนแรกเราก็กะว่าอยากให้เราหุ่นสวยค่ะพี่เอแต่สิ่งหนึ่งที่เมย์ได้จากการออกกำลังกายเลยก็คือการที่เราออกกำลังกายแล้วนอกจากร่างกายเราสวยแล้วสิ่งที่ดีที่สุดคือเรื่องเกี่ยวกับ
รูปร่างของเราใช่
mental health
อืมใช่ค่ะช่วยมาก
อืมอืม
มันช่วยมากๆเลยค่ะพี่เอ๋ในวันหนึ่งเราเค้รียดมาเรากดดันมาหรือว่าเราเจออะไรทั้งวันทำงานมาทั้งวันพอเราได้มาออกกำลังกายเรารู้สึกว่า
โอ ใช่อันนี้เห็นด้วยเลยเออ
มัน refresh อะ
ร่างกายเราแบบมันถูก
หาย
refresh ไปหมดเลยเหมือนเราแบบ reboot ตัวเองขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็แบบโอเคฉันพร้อมแล้วพรุ่งนี้ฉันทำอะไรต่อดี
ใช่ อืม อือหือ
train เรื่องการเดินเพราะว่าการเดินบุคลิกการเดินบนส้นสูงเป็นสิ่งสำคัญมากบางคนเดินแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราต้องเดินยังไงเราเดินสวยหรือยังมันเลยเป็นการฝึกฝนสองสิ่งที่เราต้องรู้คือข่าวรอบตัวเรานางงามสำคัญมากๆกับข่าวที่อยู่รอบตัวเราเราต้องรู้ทุกเรื่องที่อยู่รอบตัวเราด้วย
อืม อืม เทรนกายเทรนใจ
train กาย train ใจแล้วก็ train
อ่า ฮะ
โลก
ใช
เออเทรนโลก
<laughs> เทรน
่ train
ยังไงบ้างเทรน
โลก
โลก
โลกยังไงบ้าง
คือเราจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างจะ well rounded อะค่ะ
อ๋อ
เราต้องรู้ทุกเรื่องไม่ว่าเขาจะพูดเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องนู่นเรื่องอะไรมาเนี่ยเราก็ต้องรู้แล้วก็
ใช่
เออ
ที่สำคัญที่สุดเลยอะหนูรู้สึกว่าเราไม่ควรจะเอาเราเตรียมตัวได้แต่เราไม่ควรจะเตรียมตัวเยอะเพราะสุดท้ายถ้าคุณเตรียมอะคุณไม่ได้เริ่ม
อืม อืม
อืมอืม
ก็คือ อยากสมัครใช่ไหมคะเขียนใบสมัครเลยค่ะ
สมัครเลย
แล้วก็หลังจากนั้นแหละฉันสมัครแล้วฉันต้องทำแหละ <laughs> ใช่
เริ่มสักทีเออใช่ไหมก็คือเตรียมกายเตรียมใจเตรียมสมองของเราถูกไหมคะกลับมาที่บรรยากาศของการประกวดบ้างตอนที่เก็บตัวเขาต้องเก็บตัวกันนานแค่ไหนอะ
ใช่ค่ะ หนึ่งเดือน
ใช่หนึ่งเดือนค่ะ
หนึ่งเดือนนั้นนางสาวไทย
หนึ่งเดือน
แล้วก็หนึ่งเดือนที่กรุงเทพหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ที่เชียงใหม่
เก็บตัวหนึ่งเดือนเลย ที่เชียงใหม่ 2 อาทิตย์
ทำอะไรบ้างอะวันวันเก็บตัวเนี่ย
เอาเราไล่กันตั้งแต่ตื่นเช้าเลยเนาะ
เยอะนะ ตื่นเช้าแล้วก็ต้อง
ตื่นเช้าตื่นเช้าแบบเช้ามาก
เออ
มากค่ะ
ค่ะพี่เอ๋
ต้องมาแต่งหน้า
แต่งหน้าอย่างเช่นกองนะ7
เหรอ
โมงนางงามมาแล้ว
ตีห้า
ตีห้าก่อนนอนเราจะต้องทำอะไรพรุ่งนี้เช้าเราต้องไปลุคไหนผมทรืงไหนหน้าแบบไหนใส่ชุดไหนรองเท้าคู่ไหน
อืม อ มอืม
ไหนใช่
ทำการบ้านก่อนนอนพอก่อนนอนตอนเช้าปุ๊บตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่เช้าลงไปรับประทานอาหารเช้าอะไรอย่างนี้ก็ร่วมกิจกรรมกับกองต้องบอกว่ากองเราก็แบบมีไปกิจกรรมไป
อืม
ไปสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าเป็น local จริงๆอะค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยว
อ๋อ
แล้วมันจะทำให้เราได้เห็นถึงแบบเหมือนถ้าเราไป ลำพูนซึ่งเราก็ไม่มีโอกาสหนูตั้งไม่เคยได้ไปเลยใช่แล้วพอเราไป
ได้ไปอยู่แล้ว
อ๋อ
ลำพูนแล้วเรารู้สึกว่ามันก็มีหลายสิ่งเหมือนกันเนาะที่ลำพูนที่เราแบบไม่
อ๋อ
ไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคยรู้มาก่อนเจอวัฒนธรรมที่ดีงามทำให้เรารู้สึกแบบโหถ้าไม่ได้ประกวดนางงามเราคงไม่ได้ทำอะไรแบบนี้
ได้เห็นแล้วก็ไม่ได้มาใช่ค่ะ ไม่ได้ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นนี่คือแต่ละวันที่เราแต่งหน้าออกมานี่ต้องแบบพร้อมสู้หน้าสู้แดดมาก
ใช่ค่ะ
สู้นะสู้แดด
สู้แดดสู้กล้องถูกไหมอ๋อแล้วก็ออกไปทั้งวัน
กิจกรรมก็แน่นค่ะ
ทั้งวัน
all day แล้วก็กลับมาเป็นแบบนี้30วันเลยเหรอ
กลับมาแล้วก็ซ้อมต่อ
ซ้อมต่อ
ออกมาซ้อมต่ออ๋อ
ใช่
อือฮะ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยคือหนึ่งความรับผิดชอบรับผิดชอบตั้งแต่แรกที่เมย์สังเกตเห็นตั้งแต่การประกวดนางงามคือรับผิดชอบในตัวเองค่ะพี่เอคือเราต้องคอยดูแลตัวเองคอยเช็คตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าลงในสถานที่ต่อไปหน้าเราพร้อมไหม
อืม อืม
เราโอเคหรือยังเราตื่นหรือยังเนาะแบบว่าลงไปเราตื่นหรือยังเพราะว่าทุกคนรอเราอยู่
หนึ่งคือเรื่องของการเก็บตัวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าคุณสมบัติที่ต้องมีเลยคือวินัย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมต้องมี discipline แบบเป็นเลิศ
ใช่ค่ะพี่
เมย์มาเวทีนี้เมย์รู้ไหมว่าเมย์จะได้
ไม่คิดเลยค่ะพี่ถ้าย้อนกลับไปดูช็อตตอนที่เราจับมือแล้วก็ช็อตที่จังหวะที่หนูมงค่ะสิ่งหนึ่งที่หนูอยากย้อนกลับไปแก้มากที่สุดเลยคือสีหน้าแววตาแล้วก็ moment ตอนมงว่าตอนนั้นไม่สวยเลย
เออ จริงเหรอ เออ
แบบว่าตกใจช็อกแบบหูดับไปเลยค่ะหูดับไปทั้งคู่นิต้าก็หูดับยืน
เหรอ เหรอ
ได้ยิน
อยู่นะ moment จับมือถาม sis ใครได้
หนูก็บอกว่าซิสเจเจได้ ยิ้มสวย
เออเออ คือมันจะไม่ได้ยินเลยเนาะมันแบบ
ไม่ได้ยินนะวินาที
ตื่นเต้นถูกไหม
ที่เขาบอกว่าตื่นเต้นจนหูดับไม่ได้ยินอะไรหนูสัมผัส
ๆหูดับ จริง
feeling นั้นมาแล้วเราไม่ได้ยินอะไรเลยจริงๆค่ะ
เออ เออ
เลยทำให้เราแบบว่าเพราะว่าหนึ่งเราไม่คาดหวังสองคือเรามาแบบว่าเราไม่ได้กดดันตัวเองมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันมีความสุขไม่กดดันเลยค่ะเวทีนี้เป็นเวทีที่หนูไม่กดดันตัวเองเลยแต่ว่าไม่ได้ชิลคือแบบเราทำอะไรก็ได้ไม่ได้สนใจอะไร
อืม ไม่กดดันเลยเหรอ ก็คือเต็มที่กับมัน
เต็มที่กับมันไม่กดดันตัวเองสนใจแต่ตัวเองทุกๆวันตื่นมาบอกตัวเองว่าวันนี้ฉันจะต้องไปทำอะไรรู้ว่าเฮ้ยกิจกรรมนี้ไปทำอะไรทำไมน่าทำจังเลยฉันอยากจะไปเรียนรู้อันนี้ฉันอยากจะไปเรียนรู้อันนั้นคุยกับตัวเองตลอดว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่แล้วเรามีความสุขไหมถ้าตอนแรกเรากดดันตัวเองหรือว่าเราแบบเครียดมากเฮ้ยตอนนี้เรามีความสุขไหมเราไม่มีความสุขนี่ก็จะบอกตัวเองว่าเมย์แล้วเมย์จะกดดันตัวเองทำไม
อืม อืม
ทำให้มันเต็มที่สิผลจะเป็นยังไงไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเพราะว่าตอนแรกที่หนูคิดว่าเวทีเนี้ยหนูมาเป็นเวทีสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรที่เราต้องกังวลอีกแล้วคุยกับตัวเองแบบนี้ตลอดเวลาทุกวันค่ะ
โอ้โห ยากไหมเมย์นานไหมกว่าจะคิดได้แบบเนี้ย
นานค่ะ4เวทีที่ผ่านมา
อืม นั่นน่ะสิเนาะ
บรรลุที่เวทีนี้ค่ะ
อ๋อใช่ไหมมันแบบหูกว่าจะ break through ออกมาได้อะว่าฉันไม่ต้องดูใครฉันมีความสุขกับตัวเองฉันมีความสุขกับตัวฉันแบบเนี้ยแล้วนิต้าล่ะมาเวทีนี้รู้ไหมว่าตัวเองจะได้
ๆใช่ค่ะ ก็หนูเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายค่ะเวลาทำอะไรเราก็จะหวังว่าเออเรามานางงามเราก็หวังว่าเราจะแบบว่าชนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ลึกๆของนิต้าแล้วอะคือพอเราตั้งเป้าหมายเราทำให้ได้เราทำให้เต็มที่แต่เราจะไม่แข่งกับใคร
อืม เออ
แล้วหนูจะเป็นคนที่ว่าถ้าใครได้ถ้าไม่ใช่เราหนูจะดีใจมากๆเลยเพราะหนูรู้สึกว่าเขาก็เหมาะสมในแบบของ
อืม อืม
อืม
เขาเราก็เก่งในแบบของเราซึ่งตอนที่เราไปยืนจับมืออะหนูบอกพี่เมย์ใครก็ได้นะ
อืม
ใครก็ได้
ตอนเนี้ย ยังไงก็ได้
โมเมนต์นั้นจับมือกันใครก็ได้
คือแบบ ตั้งแต่ตอนเข้าห้าซะด้วยซ้ำค่ะคือความที่แบบพอเราได้เข้าทีมอะยังไง
อ๋อ อืม
โอ้ทุกอย่างปลดล็อกไปหมดเลยค่ะพอได้เข้าทีม
ก็ได้ละ ยังไงเลย
เนาะ
แล้วโล่งแล้วโอเค
ใช่ค่ะ
ใครก็ได้ทุกคนเราเข้าไปหลังเวทีค่ะพี่เอแล้วเราบอกกันว่าทุกคนตอนนี้เราเป็นทีม
อืม
เดียวกันแล้วนะ
เดียวกันแล้วนะ
อื
ตอนนี้ใครจะมงเราดีใจ
ม
ดีใจใช่ค่ะ
ด้วยจริงๆขอบคุณจริงๆที่แบบเราได้เข้ามาเป็นทีมเดียวกันแค่นี้คือแบบที่สุดของพวกเราแล้ว
โอ
ใช่แล้วหนูก็
้ แล้วเราพูดแบบนั้นเราก็คิดอย่างนั้นด้วย
คิดแบบนั้น
จริงจริงๆ
ใช่ไหม
จริง
เลยหนูไม่เคยสักวินาทีเดียวเลยที่รู้สึกว่าเราต้องได้มากกว่าคนอื่นสิไม่เลยคือเรามันคืออยากให้ทุกคนมองว่าวงการนางงามอ่ะมันคือ
อืม อืม
girl supporting girls ผู้หญิงต้องมา
ๆใช่
support กันเองเราอยากจะพี่เมย์ต้องสวยไปค่ะซิสต้องสวยที่สุดไป
อ๋อ
แบบว่า
เลย
แล้วเราก็จะคอยดูคอยช่วยกันไม่ใช่แบบตอนเก็บตัวโอ๊ยเพื่อนหน้าไม่ได้แล้ว
เออ
ใช่
เพื่อนอะไรไม่บอกปล่อยไปไม่ใช่แบบซิสเรามาดูตรงนี้หน่อยไหมเราเติมอันนี้กันแบบว่าเอา
อืมอืม
อืมเขียน
อย่างนี้ดี
อืม
คิ้ว
กว่าใส่ชุดนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ช่วยกันดู
support กันใช่ค่ะช่วยกันแล้วเราก็
ใช่
อ๋อ
ช่วยกันแบบนี้เรารู้สึกช่วยกันแบบนี้ตั้งแต่เก็บตัวอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้มา
ใช่ค่ะ
feel ว่าฉันจะต้องแข่งขันกับคนนี้ทุกคนน่ารักหมดเลยค่ะพี่เอ๋เพื่อนที่
อืม
เนาะ
เก็บตัวทุกคนคือแบบตอนที่เก็บตัวนะเมย์บอกเลยว่าปีนี้ใครจะมงก็ได้ดูไม่ออกเลย
อืมอืม
จริง
ทุกคนน่ารักแล้วก็เป็นตัวเองคอยช่วยเหลือ
อืม
support กันช่วยกันตลอดเวลารู้สึกเป็นครอบครัวไปเลยค่ะ
ตอน moment ที่จะจับคำถามเนี่ยรู้สึกยังไงหรือต้องสวดมนต์ไว้ในใจ
โอ้มีบ้างค่ะมูเตสุด
อ่าฮะ
สวดตลอดเวลาค่ะเรา
สุด เออใช่ไหมอ่าของเมย์ตอนนั้นนี่เป็นยังไงบ้าง
ๆมูเตสุดๆตั้งแต่วินาทีนั้นหนูจำได้ตั้งแต่เข้าห้าแล้วเรารู้ว่าเราต้องตอบคำถามตอนยืนอยู่ที่จะเรียกคิวต่อไปเป็นหมายเลขหนูจะไปตอบแล้วตอนนั้นอะหนูคุยกับตัวเองอยู่เลยค่ะพี่เอ
อืม เหรอ
คือหนูเห็นทุกคนแบบตั้งใจแล้วเป็น moment การตอบคำถามอะคุยกับตัวเองเมย์ตื่นเต้นทำไม
เออ
เมย์ทำอะไรอยู่เมย์มีสติสิอะไรเงี้ยหนูคุยกับตัวเองจริงๆณบนเวทีนั้นเลยบอกตัวเองแล้วก็บอกตัวเองว่าเมย์อย่าตื่นเต้นเราต้องทำให้ได้ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่มีสติกับมันนะ
เหรอ เออ
พอเรียกตัวเองไปตามคำถามแอบลังเลว่าเอาอันไหนดีนะ
อันไหนดี
อันไหนดีนะมูเตช่วยค่ะมูเตผสม
อ๋อเหรอ เหรออ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เลือกคำถามมาแต่เนื่องด้วยที่ว่าเราพยายามคุมสติตัวเองตั้งแต่ตอนที่ยืนอยู่แล้วค่ะพี่เอกว่าฉันต้องมีสตินะการตอบคำถามของเรามันเลยออกมาค่อนข้างเป็นในที่พึงพอใจของเรา
ใช่ก็เป็นดูเป็นตัวของตัวเองเลยนะแล้วของนิต้าล่ะตอนที่จับนี่คือสวดมนต์อยู่ไหม
ใช่ค่ะ
คือเอาจริงๆตอนตอบคำถามเป็นอะไรที่ตื่นเต้นที่สุดแล้วเพราะเรารู้สึก่ว่าเราเหมือนแบบเราไม่รู้จะพูดออกมายังไงด้วยอะค่ะตอนที่จับก็คือสวดนะโมตัสสะ
ใช จริงเหรอ
ขอดีๆขอเทวดาประจำตัวว่าแบบขอให้เลือกอันที่ดีที่สุดให้กับเรานะอะไรอย่างเงี้ยก็พอได้มาก็
อืม
ตื่นเต้นมากก็ตอบก็แบบว่าตื่นเต้นมากตอนนั้นค่ะ
หรอเออตอนที่เราได้มงเนี่ยตอน5คนสุดท้ายแล้วก็ตอนที่เราจับมือกัน2คนเราคิดว่าณ
ค่ะ
moment นั้นสุดในเป้าหมายหรือว่าในชีวิตของเราหรือยัง
ที่สุดแล้วค่ะได้มายืนอยู่1ใน5บนเวทีอันทรงเกียรติที่แบบเราไม่คิดว่าครั้งหนึ่ง
จะมา
เราจะได้มายืนแม้กระทั่งแค่เราจับมือ
จะมือ
เป็น moment ที่สุดแล้วคือนางงามทุกคนแค่ได้ยืนจับมือมันคือที่สุด moment ที่กล้องกำลังหมุนรอบเรามีจังหวะตึงตึง
หมุน ดึง
ให้เราหัวใจ
อ๋อเหรอมันก็จะมีจังหวะใช่ไหมเหมือนที่ซ้อม
ใช่ค่ะจังหวะใช่ค่ะจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ทำบีบหัวใจสุดๆเลยค่ะมันเป็นจังหวะที่เรารู้สึกแบบว่าโอ๊ยใครจะมงประกาศเธอประกาศหน่อย
ใช่แล้วค่ะ
ยาวเลย
ที่สุดแล้วที่สุดแล้ว
แต่พอเวลาที่หนูได้มงกุฎที่สุดยิ่งกว่าเพราะว่ามันเกินฝันเกินคาดไม่คาดคิดดีใจมากๆที่ได้เห็นตัวเองอะค่ะหน้าเราบันทึกลงในหน้าประวัติศาสตร์ว่าเป็นนางสาวไทยคนที่52
ในฐานะที่เราเป็นนางสาวไทยแล้วก็เป็นรองนางสาวไทยอันดับหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนคือมันไม่ใช่แค่ความสวยงามของเป็นหน้าเป็นตาเนาะแต่มันคือการเป็นตัวแทนของผู้หญิงไทยของประเทศไทยแบบเนี้ยเราคิดว่าเราจะใช้คุณค่าตรงนี้ยังไงบ้างอะจากนี้ไปอะ
สำหรับตัวเมย์เองคือเมย์อยากให้ตัวเองอะค่ะเป็นหนึ่ง inspiration ให้กับผู้หญิงอีกหลายๆคนต้องบอกว่าการที่เมย์จะมายืนอยู่บนเวทีนี้ได้อะค่ะเมย์ใช้ความพยายามมากๆเลยนี่เป็นคำจำกัดแล้วก็นิยามตัวตนของเมย์เลยคือคำว่าความพยายามเมย์เลยอยากเป็นอีกหนึ่ง inspiration ให้กับผู้หญิงอีกหลายๆคนที่เขามีความฝันเหมือนกันกับเมย์แต่ว่ามันแน่นอนอยู่แล้วว่าระหว่างทางอะค่ะพี่เอ๋มันจะต้องมีการท้อมันไม่ใช่ว่าฉันฝันปุ๊บฉันต้องได้เลยคือเราไม่ต้องท้อระหว่างที่เราพยายามอยู่มันอาจจะท้อบ้างเหนื่อยบ้างหยุดพักก่อนแต่อย่าถอยอย่าก้าวขาออกสู้มันต่อคุยกับตัวเองว่าเราถึงฝันหรือยังเราต้องการอะไรเราอยากทำอะไรแล้วความฝันนั้นของเราอะมันจะเป็นจริงในสักวันหนึ่ง
ใช่ อันนี้เห็นด้วยเลย 100% นิต้าได้อะไรบ้างจากการประกวด5เวทีเนี่ยสิ่งที่เราได้เรียนรู้แล้วก็คุณค่าที่เราได้รับมันมีอะไร
คือตั้งแต่แรกสาเหตุของการประกวดอะค่ะนิต้ารู้สึกว่า Thailand needs more representation เหมือนการที่เราไปอยู่เราจะมองประเทศไทยมาในมุมมองของคน ต่างชาติมองมาประเทศไทยเนาะเพราะเราเคยไปอยู่ต่างประเทศมาเรารู้สึกว่าเราอยากเห็นคนไทยฝีมือไทยอะไรทุกอย่างที่เกี่ยวของไทยอ่ะมันดังกว่านี้มันไปได้ดีกว่านี้เพราะเราเชื่อในศักยภาพคนไทยมากๆเลยเวลาเราไปเก็บตัวเวลาเราไปทำอะไรกิจกรรมเนี่ยเราก็จะเห็นแบบชาวบ้านเราเห็นสิ่งของ products ที่เป็นของ local จริงๆเราอยากให้ต่างชาติได้เห็น
ของไทย
ซึ่งสิ่งที่นิต้าแบบอยากจะบอกทุกคนอะอยากให้ทุกคนหันมาใช้ของไทยให้มากขึ้นซึ่งตอนนี้นิต้าก็เริ่มทำแล้ว
อ๋อ
ใช้แบบว่ากระโปรงกระเป๋ากระจูดครีมอะไรอย่างงี้ก็มาผลิตในประเทศ
อ่า
natural ค่อนข้างที่จะ
natural เพราะว่าหนูเชื่อในประสิทธิภาพของคนไทยมากๆค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะเป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนเห็นว่าคือบางเรื่องอะเหมือนนิต้าไม่ได้มาสายนางงามเลยอะค่ะไม่เคยคิดที่จะเข้ามาแต่ถ้าคุณแบบคิดว่าคุณทำได้อะอะไรก็ทำได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องลงมือทำ
ลงมือทำ
ลงมือทำแล้วอย่าท้อ
อืมอืม
แล้วก็อยากให้ทุกๆคนเห็นถึงคุณค่าของตัวเองว่าจริงๆแล้วอะทุกคนมีความเก่งที่แตกต่างกันดังนั้นอย่าไปคิดว่าคนนั้นเก่งเรื่องนี้ฉันไม่ได้เรื่องนั้นคือเราต้องกลับมาโฟกัสตัวเองว่าฉันเก่งเรื่องอะไรและฉันมีอะไรให้คนอื่นได้บ้างเราอยากจะให้ทุกคนลองกลับไปทบทวนนะคะว่าตัวเองมีอะไรดีบ้างแล้วชายมันออกมาค่ะ
อืม ใช่เห็นด้วยเลยนะ100%ถ้าเราเป็นคุณค่าสักอย่างหนึ่งเนี่ยอะไรที่เป็นคุณค่าในตัวเราอะไรเป็น miracle ในตัวเมย์
Miracle ในตัวเมย์เหมือนที่เมย์บอกไปตอนแรกเลยค่ะพี่เอกความพยายาม
คือความพยายามเลย
คือ Miracle ในตัวเมย์มากๆเลย อย่างที่ทุกคนก็จะเห็นว่าเรามีความพยายามขนาดไหน สิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างคือการที่เราเห็นคุณค่าในตัวเอง
อืม
แบบที่น้องนิต้าบอกคือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร เราเปรียบเทียบตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด อยู่เป็น best version of yourself ดีที่สุดแล้ว
จริงอันนี้เห็นด้วยหลายๆคนที่เขาไม่มั่นใจในตัวเองเลยแบบเนี้ยก็เห็นเนาะผู้หญิงส่วนหนึ่งเลยแหละต่อให้จะเก่งต่อให้มีคุณค่าขนาดไหนหรือว่าสร้างอะไรเยอะแยะมากมายแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเขาไม่ได้มั่นใจในตัวเองนิต้าอยากจะบอกเขาว่ายังไง
อยากให้ตื่นมาแล้วก็รู้สึกว่าฉันก็เก่งเหมือนกันขอแค่วันแรกที่คุณตื่นมาแล้วแบบว่าฉันเก่งอ่ะคือฉันก็ทำอะไรมาได้ตั้งหลายอย่างแล้วไม่ว่าสิ่งนั้นจะคุณอาจจะคิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่น้อยกว่าคนอื่นคืออยากให้ตัดคำว่าคนอื่นออกไปแต่อยากให้คิดว่าฉันทำมาได้ขนาดนี้คือฉันก็เก่งมากแล้วเราคิดอย่างนั้นในทุกๆวันนะคะความมั่นใจมันก็จะมาขึ้นมาเองเพราะเหมือนที่นิต้าบอกตลอดว่ามันจะมีความเก่งของแต่ละคนมันจะแตกต่างกันเราเชื่อว่าถ้าสมมติคุณหาสิ่งที่เป็นตัวของคุณเจอแล้วอ่ะคุณสามารถเหมือนแบบ inspire คนรอบข้างได้คนที่สามารถ inspire คนรอบข้างได้ไม่ใช่คนที่ต้องรวยที่สุดหรือว่าสวยที่สุดหรือว่าเก่งที่สุดเพราะมันไม่มีคำว่าที่สุดอยู่แล้วในชีวิตเราอยากให้เราเป็นตัวของเราให้มากที่สุดแล้วสิ่งที่เราทำอ่ะคนอื่นจะเห็นแล้วเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้อยู่แล้วแค่เราเป็นคนธรรมดาแล้วก็มีเราสามารถ inspire คนอื่นได้อยู่แล้วเหมือนกันค่ะ
โอ้โห ต้องตบมือให้นะคะ มงลงทั้งคู่เลยนะ <laughs> ในสัปดาห์นี้นะบอกได้เลยว่าไม่ใช่เพียงแค่สวยธรรมดา แต่ว่าสวยพรีเมียมเขาเรียกว่า beauty with brain เนาะสวยแล้วก็มีสมองด้วยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่แหละคือความศรัทธาสมคุณค่าแก่เธอใช่ไหม
อ๋อเหมือนเพลงเลย
เหมือนเพลงเหมือนเพลงใช่แล้วค่ะ
เหมือนเพลง
สมควรแล้วนะคะ ที่จะเป็นตัวแทนของประเทศเราแล้วก็เป็นนางสาวไทยนะคะ รวมทั้งรองอันดับหนึ่งด้วย น้องเมย์นะคะ แล้วก็น้องนิต้านะคะ ตัวแทนของผู้หญิงไทยทุกคน แล้วก็เป็นตัวแทนที่จะ empower เรานะคะ มาพร้อมกับ Miracle ที่ไม่มีวันยอมแพ้ ไม่มีวันท้อ แล้วก็เต็มไปด้วยกำลังใจค่ะ วันนี้ขอบคุณทั้งคู่มากเลยค่ะ
ขอบคุณพี่เอ๋นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย